สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้กูสู้คนสู้มองสู้บอล สบายดียามแรงๆพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องน้องมินี่
สวัสดีพี่น้อง
อ่าเธอทำแม่ซอยเข่า
กำลังช่วย เออห้องก็ช่วยเขา
ฮักก็มาแต่เลี้ยงงูพี่น้องเอ้ยเฮานะ
น้ำเช้าสิต่ำสุก
เมื่อนี้เท่าแม่
จำแล้ว
เข่าครัว ช่วยเข่า เมื่อวานในลูกไผ่ช่วยมื้อนี้ย่าช่วย
เปลี่ยนกันบ่
ไฟหนึ่งแม่ย่ามาช่วย
เออลูกไผ่ผู้หนึ่ง
ไฟหนึ่ง
อืม
ย่าแล้วมาตับ
หลานสาวได้เฮ็ดมาฝากแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพอคิวเอาเบิดได้ไหมเจ้าสิปิ้งบ่เฮ็ดหยังไงเฮ็ดไข่นี่
เลยช่วย ฮะ
ปิ้ง
ปิ้งเหรอนะ
น้อยหนึ่ง พอปน
พอปนหลานสาวว่าได้มาแต่บ้านย่าพี่น้องโอ้ยแต่สะอ่อนทีเดี
เพิ่นมาแต่บ้านย่าเพิ่น
คืองามแต่เริ่มคือเอามาหน่อยเทะ <laughs>
เอา มือนั้นลุงหม่อนได้เต็มท้องอย่างพุ
ปาดเถอะเนาะ
เอาในให้นานแล้ว
อืมนี่พี่น้องเนี่ย
มันยังน้อยเด้
นี่ยังน้อยอยู่
นี่
เอ้ยอยู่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 ตกนะได้เลย
อืม
อืมจะสะอ่อนเนาะ
เฮ็ดแก่ผู้ช่องดอก
ขอบใจร้านสาวพี่น้องได้มาฝาก ไข่เห็ดไข่
อืม
อืมก็มันออกแล้วออกอะไรรอทางนั้นเนาะ กำลังเริ่มนี่เนาะฝน
กำลังเริ่ม
ฝนหยุดมันแดดช่องมือเลยเด้
อืม มันเป็นตุ่มน้อย
แล้วแล้วตับ
ๆแล้วแล้ว
พังเนี่ยป้าฮอด
ชิมดู
ป้าแล้วเอิ้นป้าเอิ้นเอื้อยแล้ว
แม่นบ่
คือว่าได้ได้อยู่ ไปให้ปิดน้ำเนี่ย
ได้ตายแต่เฮิงไปได้
ได้ลายมือตื่นเลยดิตั้งแต่ก้อนห่อเข่า
ลายมือเลยได้แต่ก่อนบุญ ก่อนเอาเขา มันเอาไปกะนี่
บอกไปนี้ได้เหยเห็นทางปักเซ่เขาปลูกเนาะ
เนี่ยกันเลย
ในหมักอะโวคาโด
เคยกินอยู่ว่าไม่ร้อยอะโวคาโดอะโวคาโด
มันใช้เบิ้งเอามาซีมเบิ้ง
ใช้มาชิมมึงนู่นนี่ร้านชาพี่จุกินนี่
ใส่นม
<laughs> ใส่นมยังเลยนะ
ร้อยได้สะเอิ้นร้อยมาซีมนะ
นมข้นหวาน
เฮ้ยผมกล้ากินดอก
อันนี้เห็นแต่เขากินข้าวสลับเลย
ยันเบื่อ
ได้หมากมันในกระตานั่นเอานะไหม
เล่นหมากในมันน่ะ
ใช้มาเบิ่งดูหมากนะ
นั่น
ไหนมันอะไร
แก่ในมันอัน พุ่นหมากมันจะตาม
มึงเคยกินไหมน้องยันเบื่ออะโวคาโดอะโวคาเด
หมากใน
เห็นแต่ข้าวปากใช้กดๆนะพ่อ
เฮ้ยบ่แซ่บบ่จะตายกินซื่อๆนะ
เออต้องใส่นม
กินดูเออแล้วมัน
ยายว่าหมากกระบกเน่าบ่เหรอวะ
ไหนร้อยที่นี่
อันนี้ตำมะขามพี่น้อง เอ๊ะยาหนูน้อยตำมะขามใส่กระปู
หวานมันแล้วใส่นมหอมๆมันมัน
สิกินน้ำอยู่ไร
กินอยู่
ปลาที่เราเน้นๆพี่น้องเอ้ย
มันมันแซ่บได้
ตำมะขามใส่กระปูนะ
วางรถเด้อรถมา
มันหวาน
ไฟไงไม่ใหญ่มืดหรอเจ้า
รถมา
ยังอยู่เนาะ
แล้วกินติดใจแล้ว
ไปใช้
สอนพี่น้องเอ้ยมึงดูเนี่ยเฮ็ดยังไงนะ
ใช่
แดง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 
นี่ เฮ็ดน้ำหมาก
เออน้ำหมาก
เผาแล้วไปเก็บมันจะเช้า
อืม
พอ
เอาไอ้นี่ก่อนไปกินตามคาม จะได้ปิ้ง
หวาน
พาแต่เกิดมาพี่น้องเอ้ยฮักกะชิน
ข้อยก็เคยชิมจะเทื่อห้องกันชิมนี่
เฮากระตกข่าวเด้พี่น้องเอ้ย แม่อย่างหมากอย่างมักชิดาบ่
มันอยากมันอยากช้ำ
เห็นแต่เขาครับปวดปวดแน่น่ะเนาะโทรศัพท์นะ
ใช้ก็ อันนั้นบ่ เขาไปดอนบ่ได้อันถ่ายกินน้ำตี
เอาไปดูเขาพุ่นแล้วฐาน
ไปแล้วปะ
แม่นบ่
เออไปตู่ปุ่นอย่าชุมป่า
อืม ไปค่ะ
อันนี้ใส่ใช้ไว้
อะโวคาโดเพิ่นว่า
เอาไปกินติ
ไว้ใช้บน
ขายในไหนลอยนี่นะเขาเจ้าขายในไหน
บ่ฮู้ติหันแถวบ้านเฮาก็บ่แพงโลเจ็ดแปดสิบบาท
มันบ่แม่นลอย ไว้ให้ลอยนะ
ปาเถอะ
ยันหมดมาจื้อ
สิบ่เบื่อบ่เนี่ย
คือบ่เอาอีกหมางนึงยังอยู่ไหนอยู่นาน
ใช้นมหยังนมข้นบ่
มันคนได้นี่ ซื้อมานำอีกได้
อืม โอ้นมปองนี่
อืม
พาลิตอืม บ่บ่บ่เอาไว้ดูนะมันมีร้อยสิไว้กินนะ <laughs> จะกินเป็นบ่เจ้า
นี่นมนี่
คนละยันเบื่อเด้อข่อย
ไปเขาละกัดปวดปวด
อืม
คนละยันเบื่อ
จืดจืดยายว่ะ
บ่เบื่อ
ไป
ยายว่าคือหมากกระบกเน่าแล้วว่ะ
เบื่อเขามาสิขาย
ไปซุ่มกันกินเออเก้ยหัวตำ
ไม่ได้บ่ใส่นมเขาใส่นมผัดแซ่บ
ไปพี่น้องไป
ใส่นม
ไปซุ่มกันกินอยู่พุ่นละ
แม่เอาบ่วงมาอีกแม่เขาลืมละ ให้นึกว่ากินอยู่นี้
ไปไปซุ่มกันอยู่พุ่นละจะเกิบกันอยู่ไสเกิบกับเฮียพี่น้องเอ้ย ตามมาขาม ใช้ยาดอนเด้ เจ้าเพิ่นอย่างงี้มาแววว่าอยากพากันกินอยากกินชมอยากกินชมรอบค่ำพี่น้องเอ้ย หาหกโมงเลยผู้ตะเว้นก็สิลงเลย มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนัวๆน้ำกันเนี่ย อื
มันก็เปิดได้สันละตอมาแต่งงานเขาบอก
ม เออต่อมาแต่กัน ป้ากินตามมาครับป้า เอออยากกินเข่าเลยเด้อว่าจะกินชมก่อนเข่าแรงนึกบาทเนี่ย
เขาก็อยาก
มาเด้อมาเด้อแล้วแล้วได้
อืมโถ
เขาก็อยากผมก็อยาก มันที่เขาเด้อมันที่ใหม่นะ
เอาปลามา จวดจาดน้ำกัน
ว้าตัวอันน่ะ เป้งอ่ะชายตัวอยู่รุดเปียกเว้ย
เช็ดเปียกไว้ดิป้า
ได้จังรู้
ฟ้าเลยบอยฟ้า ฟ้า
ได้ยังวาน
บ่ได้ยินแล้วว่าสำนึก
กินรถป้าบ่ทันเต็มดอกยังเชียงตะตาดอยู่
สตาร์อยู่บ่
เออบ่ทันเต็มดอก ป้าแล้ว
มาเด้อมาเด้
บ่ได้ยังไปปิด
อ
แล้วอาบน้ำอยู่ในหัน
เออนี่เราก็อยู่หัน
แล้วว่าเราบ่กินแล้วว่ะ
มะขามซุ้มพี่น้องเอ้ย
ถามแล้วล่ะ
กินค่ำๆใช่ปะ
กินรอบค่ำมาเบิ้ง
ได้กิน
บางเว้นนี่ซุ้มมันแกงหน่อไม้
ถ้ามีชม
ส้ม
ถามชมนี่
กินสมเด้อพี่น้องกินสมคำคำ ตับมะขาม แล้วกระปุก
ใส่น้ำตาลน้อยโพด
น้อยบอก
ใส่น้ำตาลบ่
มันยันจะหวาน
มึงใส่ล้ำอีกบ่
ใส่แหละ
ข้อยก็ใส่
โอ้
ยังบ่หวาน
ไปเก็บมันจะใส่คือสุก
แสดงว่ามักสมมะขามนี่ของแท้อีหลี มาแต่เฮือนเขาอันนี้เด้เฮือนเขาอัน
อืม
แม่บอกต้ม
เฮ็ดแถว
เออไอ้ช่วง
ยำกระเบือก็
ปลาวานดอกไปเกาะเอา
หวานมาเด้อ
ใส่ปูหน้าพี่น้องยำกรอบกรอบปุ้ย คัก
สมผักอะไร
จวดจาดพี่น้องเอ้ย
แล้วมาสมแท้เลยมาขาม
ปูซอดบ่
จัก
<laughs> กินว่าเจปูซอด
อืม
ใจละเช้าให้สู้กิน
เขาสิบ่ดราม่าฮะบ่
<laughs> ชักแล้ว <laughs> เห็นก็เจ้ากินเนี่ยนะอ๋อเป็นแต่เสียบกระดาษเขารู้ออกเขารู้ออกเขารู้ออกปูซอด
เหียนเขาด่า
เคยเห็นแต่กินแต่หมึกซอดบ่มากินปูซอดปัดเถอะพี่น้องเอ้ย
อืม
ยำโครบโครบ
ทำแล้วนึกว่าสิบ่กินสม
จักคือเพิ่นจะกิน
อยากลายมือแล้ว
ปู
บ่มีมะขาม
ตามกระปูไผ่ยังสามโต
ยาว่านผัด แม่นมาพอดีเด้
จำกระปูปลาดอนปันมี เดี๋ยวน้ำมาจ้ะ
หุ่นกันนะผู้หนึ่งเราได้มะขามผู้หนึ่งได้กระปู หุ่นกันพี่น้องเอ้ยแซ่บรอบค่ำ
จำจะมาเกลือคืนนะพี่น้องเลย
ฮะตามใจคือคืนนี่บ่
อืม
ปาดเถอะ
แซ่บอะไรมันก็คือ
แซ่บนัว โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยยังแดดอยู่ด้วยนี่นะ หาหกโมงแรงยังแดดอยู่แดดจนตะเวนตกดินอีหลีเนี่ย
เพิ่นบ่เรียกงัวข่อยนะมันแดด
อืม
เรียกนะแคมน้องหันยาก
โพดโพอย่างมามือนี่นะ
แล้วก็ดอนลาดมันกินไม่ได้ แต่อีลอน
ตอนนั้น มันถึกใหญ่เพิ่นน่ะชนกัน <laughs> มื้อนี้ตุ่มต่ำตุ่มต่ำน้ำแตก
อืมชนกัน
เนียมลงน้ำแตกจ้าจะ
นี่ใช่
อยู่ทาง
เฮาผัดป้อยอยู่ในสวนนะปะ
ดอนไปทางไฟกูเบีย อืม
มันเลยชนกัน
ชนกันลีรอได้
อืม
มันบ่เจ็บบ่
โอ้
จักแหละ <laughs> สิเจ็บอยู่นั่นแหละแล้วแต่เธอเลย
เออจระมัน
อยู่นำกันก็ซนกัน
อยู่นำกันก็ชนกันเนาะ
เธอยังออกได้เหรอ
ใส่กันตึกตัก
นะจะมันไปเห็นยังไง
เศร้าเองบ่
เฮาแล้วลงไปไล่ออก เฮาก็
ไล่เรื่องเติบเนาะ
ไล่ชี้เพียดๆเข้าไปหาอัน
เออแล้วแล้วจับเชือกผูกตัวหนึ่ง
เออเลยสืบผูกไว้แล้วก็ดึงออกบัดนี้
ตอนเมื่อน้อยกว่ากระตกน้องสา
มึงนี่นะ
เออ
เออ
กินยาแม่ผัดประชน
โอ้
ต้ม
เออ
ลืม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 
<laughs> ใครแต่น้ำบ่เลิกเนาะ
ตัวใดตัวลูกน้อยกว่าหมู่นะ
อืม
บ่ลูกกระเทินนะ เออลูกกระเทินตัวอันแม่นึงนะผัดไปแดกมันก็ตกแล้วมันกินหญ้า
เออหมอหาม หมอมาแต่บ้านโศก
อืม
ใกล้ๆ ไปแดกมันต้มเหรอ นั่น แล้วมันลืมมันลืมเบือนขึ้นมันก็ดาว
เสียบพี่น้องเสียบ
เออมัว
โอ้ยอย่าแต่หน่อยโพดพี่น้องเอ๋ย
เอาเสียดี
ขลวบขลวบขลวบ
แต่บ่กล้าหยำมัน แข็ง
ยำเนื้อพักกระแยง
อย่าแต่หน่อยโพด
จำแต่ว่าก็ยังน้อย
ใส่ผักขะแยงแน่พี่น้องเอ๋ย
ยำให้แซ่บ
อันนี้ตำมะขามใส่ปูซอส
สุด
<laughs> ปูสดพี่น้องปูสด
เออใส่น้ำตาลเลย ถ้าไม่ใส่น้ำตาลไม่กินบ่ละ
ใส่น้ำตาลยังสมอยู่เนาะ
โอ้ยบ่ใส่น้ำ
แม่ เมืองห่อขนมนะเฮานึกว่าเป็ดเฮาเหี่ยซาวกว่าโต
น้ำตาลนะ ไม่ได้เด้
ห้องก็เห็น
เฮ็ดอยู่ใส่ปะเนี่ย
อืมแรงเลย
ไก่พาไป
อืม
ไก่เลี้ยง
ไป ใครเลือก
มันพาก
แม่
เลือกมันว่า
นั่นเด้แล้วมันพาไป
เออ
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 เหี่ยชาวเอโตนึกว่าอีปิวบิงไปกลุ่มให้มัน
อ่า
แล้วเห็น
แล้วมันมา
อ่า
ป้าให้ไปเก็บมา
เก็บอยู่ทางไหน
เออเออปิดแล้วนะ
ว่าแถวหนทางแถวนี้มันไปบ่
เออเดี๋ยวเขาปิดปะ
ป้าพอเลย
เออกูว่าไปเกลือให้ร้าน
อืม
พอแล้วพี่น้องเอ้ย
แหน่มึงก็ไปเบิ่งอะมันแหน่มัน
เฮามาเกลืออยู่
ถอยละ
อืม
มากูก็ปล่อยบ้านเนี่ย
เรือสิบสามโตให้ไปกลุ่มห้างมัน
กูว่ามันสิไปของกู
อืม
อืม
ก็ได้ไปแล้วประเทศนี้นี่นี่ บ่ได้ลงให้นา
แล้วยังเห็นครบเชยมื้อนี้
อืม
มันจะมันลง
วานนี่ บ้าออกไป ซื้อยาแล้วแว่ป้าว่าป้าว่าเห็นมันอยู่ทั้งพี่ทั้งกอไผ่พี่ หากแจ็คซีแมนแม่เป็ดหรือแม่ไก่แล้วพาลงมา
แม่ใกล้
อืม
เฮาว่ามันเหี่ยแต่มือวันพฤหัสผู้ใด
เห็นอยู่ทั้งพี่ว่าสั้น
มันละว่ามันตายแล้ว
แลสิอยากป้องจับก็ป้องบ่ได้แล้ววะ อยากยั่วมาเที่ยงไปกับบ่มา
เขาเรียกเห็นเสย
มาพี่ร้อย
เราอย่าไปใกล้งัวเถิกนะลูก
อย่าไปใกล้งัวเด้อ
มันจะไปแทง
ยักผลิตเงินประกล้วยบ่
มาแล้วเลาะเล่นกับเสี่ยวอยู่ตามทาง
แม่นบ่
มาเลาะก็เลาะ
วัน เอาไว้เส้นนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสู้ครูสู้คนสู้มงสู้บอล
ใจละลาย
ที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
กินนะแซ่บ <laughs> สบายดี
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี